วันนี้บังจะมาสอนวิธีการทำไอติมหนองโพสูตรสีถุงแบบเขย่านะครับ ดูสิครับน่าทานมากเลย และก่อนที่จะไปทำไอติมนะครับ เดี๋ยวบังเขย่าให้ดูก่อนนะครับ ตอนนี้มันยังเหลวอยู่นะครับ เห็นไหมครับ นมถุงนี้เนี่ยบังได้มาจากบิ๊กซีนะครับ ถุงละประมาณ 12 บาทถ้าป้ายเหลืองมันก็จะถูกหน่อยนะครับ วิธีทำบังจะเอาใส่ลงไปในโหลแบบนี้นะครับ ใส่ไป4ถุงพอนะครับ เดี๋ยวมันจะเยอะเกินไปครับ เดี๋ยวถ้ามันเยอะเกินไปแล้วมันจะทำยากครับ ใส่นมครบแล้วต่อไปบังก็จะเอาเกลือเม็ดใส่ลงไปแบบนี้ครับ นี่เกลือเม็ดหรือถ้าไม่มีเกลือเม็ดก็สามารถใช้เกลือป่นแทนก็ได้นะครับ ใส่เกลือเสร็จก็สูตรเดิมเลยครับเดี๋ยวบังจะใส่น้ำแข็งนะครับ ก่อนใส่น้ำแข็งเดี๋ยวบังตั้งเวลาก่อนนะครับ นี่เขย่าให้ดูแบบเรียวๆครับแล้วคลิปนี้นะครับบังจะไม่ตัดต่อนะครับ แต่บังจะ ลองชูดนะครับ แล้วก็บังจะเร่งความเร็วเอานะครับ เดี๋ยวมีคนหาว่าบังตัดต่อหรือว่าไปเอาของในตู้เย็นมานะครับ นี่ทำให้ดูสดๆเลยนะครับแล้วน้ำแข็งนะครับ ถ้าจะให้ดีบังขอแนะนำให้ใช้น้ำแข็งบดจะดีกว่านะครับ น้ำแข็งหลอดเนี่ยมันค่อนข้างยากแล้วก็จุกจิกครับ นี่ใส่น้ำแข็งเสร็จก็ทำการปิดฝานะครับ ส่วนวิธีการเขย่าเนี่ยทำได้หลายท่านะครับ จะเขย่าแบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะหมุนก็ได้ หรือว่าจะกลิ้งบนพื้นก็ได้นะครับ แล้วแต่สะดวกเลย และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาบังจะเร่งความเร็วคลิปนะครับ ส่วนเวลาที่แท้จริงเนี่ยก็ดูข้างล่างกันเอาเอง และสำหรับใครที่เริ่มเบื่อคอนเทนต์เกลือกับน้ำแข็งเนี่ยทนๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวประมาณปลายเดือนเนี่ยมีของดีให้ดูแน่นอนครับ ส่วนใครที่ไม่อยากใช้สูตรขวดโหลเนี่ยบังมีอยู่หลายสูตรเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทำกับครกหรือว่าทำกับอุปกรณ์อื่นๆ สามารถเข้ามาดูได้ในช่องนะครับ นี่ครับเพื่อนๆเย็นไม่เย็นก็ดูเองนะครับ เดี๋ยวหาว่าแหกตาดูสิครับ นี่เกล็ดน้ำแข็งเกาะข้างนอกเลยเห็นไหมครับนี่ อุณหภูมิน้ำแข็งเวลาเจอเกลือเนี่ยที่บังวัดได้สูงสุดประมาณสัก-10 องศานะครับ เท่าที่บังเคยลองมา เกือบลืมบอกนะครับ นมเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้นมหนองโพก็ได้นะครับ ใช้นมยี่ห้ออื่นก็ได้แต่ให้อยู่ในรูปแบบถุงพลาสติกแบบในคลิปก็พอ นี่ครับเมื่อทำเสร็จแล้วดึงถุงแรกขึ้นมาครับ นี่แข็งโป๊กจนมันเซ็ตตัวแบบนี้เลยครับ นี่แข็งเป็นน้ำแข็งเลยเห็นไหมครับ นี้เราต้องนวดมันก่อนนะครับ ก่อนที่จะใส่แก้วรสช็อกโกแลตบังไม่ค่อยชอบนะครับ เดี๋ยวบังจะแกะรสสตรอเบอรี่ดีกว่า นี่ยกขึ้นมาให้ดูเฉยๆครับ นี่รสช็อกโกแลตนวดก่อนนะครับ นี่ส่วนนี้ก็รสสตรอเบอรี่นะครับ อันนี้แข็งน้อยกว่าก็บีบๆมันไปครับแล้วก่อนแกะใส่แก้วเราต้องเอาผ้าสะอาดมาเช็ดก่อนนะครับ ไม่งั้นเค็มปีแน่นอนครับ นี่จะใช้ผ้าหรือว่าจะใช้เสื้อแบบบังก็ได้นะครับ เช็ดยังไงก็ได้นะครับ ให้เกลือมันออกไปให้หมดนี่ ไม่งั้นมันจะเค็มเอานะครับ อย่าทำไปเล่นกับเกลือนะครับ เค็มปีเดี๋ยวมันเสียรสชาติครับ ต้องเช็ดให้สะอาดก่อนนะครับ ส่วนใครที่จะเอากรรไกรมาตัดแล้วเทใส่แก้วเนี่ย เอาพอแห้งก็พอครับ ส่วนถ้าใครจะกัดถุงเอาไว้ดูดเนี่ย ต้องเช็ดให้สะอาดเท่านั้นครับ นี่ครับ ตัดเสร็จเดี๋ยวบังเอาแก้วมาเทให้ดูสดๆเลยนะครับ มาดูนะครับว่าจะเป็นยังไง นี่ครับ จากนมสตรอเบอรี่กลายเป็นไอติมสตรอเบอรี่เลยนะครับ รสชาติเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับ นมหนองโพเนี่ยเขาทำมาดีอยู่แล้ว นี่ครับเพื่อนๆ นมร้วนๆ